สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า app a mobile plus ธกส ให้หลักฐานการโอนเงินหรือว่าสลิปโอนเงินนะครับ บันทึกเข้าไปในคลังภาพโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมครับว่า ในการโอนเงินผ่านแอป a mobile plus ธกส แล้วหลักฐานการโอนเงินมันไม่ถูกบันทึกเข้าไปในคลังภาพในโทรศัพท์ของเรา หากเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ผมมีวิธีแก้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่โอนเงินผ่านแอป a mobile plus แล้วหลักฐานในการโอนเงินหรือว่าสลิปมันไม่ถูกบันทึกเข้าไปในคลังภาพ นั่นเป็นเพราะว่าตอนที่เราดาวน์โหลดแอป a mobile plus แล้วเปิดใช้งานมาตั้งแต่แรกนะครับ เราไม่ได้กดอนุญาตเข้าถึงกล้องและรูปภาพนั่นเองนะครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับสำหรับคนที่มีโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้เราใช้นิ้วจี้ค้างไว้ที่แอป a mobile plus นะครับ จากนั้นก็จะมีหน้า Pop up เด้งขึ้นมา ให้เรากดตรงที่ข้อมูลแอป กดตรงที่อนุญาตแอป จากนั้นกดตรงที่กล้องถ่ายรูป กดตรงที่อนุญาตขณะใช้งานแอปเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆทดสอบการโอนเงินผ่านแอป a mobile plus แล้วก็มาดูว่าสลิปโอนเงินถูกบันทึกเข้าไปในเครื่องหรือว่าในคลังภาพในโทรศัพท์ของเราหรือไม่นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรือยังทำไม่ได้ ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ